กินข้าวแบบง่ายๆค่ะ อาหารจานเดียวค่ะพี่น้องจ๋า กินอาหารจานเดียวก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง พอใช้ได้อยู่ เพิ่งกลับมาจากใส่บาตรค่ะพี่น้องจ๋า กลับมากินข้าวอยู่บ้าน มื้อนี้ผู้คนเพิ่นก็บ่ค่อยไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลย พอใช้ได้อยู่ กลับมากินข้าวอยู่บ้าน สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีทักทายมื้อใหม่ค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีทักทายมื้อใหม่ค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย อยากมีหมู่กินหลายๆ คนเนาะค่ะ อู้ค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่งกลับมาจากใส่บาตรค่ะ พี่น้องจ๋า พระอาจารย์ จานเดียวก็อิ่มได้ ผัดเครื่องในไก่นะคะ พี่น้องจ๋า กินอาหารจานเดียวก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง เพิ่งกลับมาจากใส่บาตรค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีทักทายมื้อใหม่ค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า กลับมากินข้าวอยู่บ้าน มื้อนี้ผู้คนเพิ่นก็บ่ค่อยไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากมีหมู่กินหลายๆ คนเนาะค่ะ กลับมากินข้าวอยู่บ้าน พอใช้ได้อยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ หวาน สมชื่อพริกหวานเนาะค่ะ ตอนไหนยังบ่กินมากินเป็นเพื่อนแหน่เด้อค่ะ หลายจาน จานเดียวก็อิ่มได้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับมากินข้าวอยู่บ้าน ตอนพริกหวานค่ะพี่น้อง ใส่เป็นผัก หลายจาน จานเดียวก็อิ่มได้ ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พี่น้องจ้า ตอนพริกหวานค่ะพี่น้อง ใส่เป็นผัก ตอนไหนยังบ่กินมากินเป็นเพื่อนแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีทักทายมื้อใหม่ค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พี่น้องจ๋า หวาน สมชื่อพริกหวานเนาะค่ะ มื้อนี้ผู้คนเพิ่นก็บ่ค่อยไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลย บ๊ายบาย พอใช้ได้อยู่ กินอาหารจานเดียวก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีทักทายมื้อใหม่ค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สวัสดีทักทายมื้อใหม่ค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ คลิปหน้า